สวัสดีปีใหม่ครับ ชาว YouTube ทุกทุกท่านครับ ครับ คลิปนี้ จะบอกไว้ให้อย่างเดียวนะครับ รู้ไหมครับว่าคือเรื่องอะไร ขอให้ดูกันให้จบคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีเรื่องมาบอกท่านครับ ครับ ปีนี้ก็ขึ้นปีใหม่แล้ว ปีมันบรรยากาศมันเปลี่ยนไปจริงๆครับ เรื่องแรกที่เปลี่ยนไป นั่นก็คือจากปีวัว มันกลายเป็นปีเสือครับ เรื่องแรกนะครับ เรื่องที่สอง ก็ปีห้าสี่ มันกลายไปปีมันปีจากปีหกสี่ มันกลายเป็นปีหกห้าครับ ดูสิครับมันเปลี่ยนไปได้ไง มันเปลี่ยนไปแล้วครับ ผมถึงจะบอกให้ให้ชาว YouTube ทุกท่านได้รับได้รู้ครับ ของมันเปลี่ยนไปแล้วครับ สมัยนี้ครับ ครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่ดูคลิปนี้จบนะครับ ก็ขอลากับเพียงแค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ <laughs>